สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวจักรยานพับอีกแล้วนะครับผมจากค่าย Backer โอ้โหค่ายนี้ทำจักรยานพับมาหลายรุ่นเหมือนกันนะครับผมไว้สักวันหนึ่งผมจะมารีวิวรวมหมดเลยนะว่าจักรยานของ Backer มีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็มาใหม่ในร้าน ชื่อว่าตัว V4 นะครับผมค่อนข้าง น่ารักเป็นจักรยานที่ พับได้เล็กนะครับผมแล้วก็น่ารักมากเลย มันเป็นล้อ 16 นิ้ว ก่อนหน้าเนี่ยคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับผมไอ้ลักษณะเฟรมกลมแบบนี้พับแบบนี้นะก็คงเคยเห็นกันแล้วนะมันจะคล้ายๆกับตัว Dahon Buttwalk นะครับผมแต่ตัวนี้ก็เอา original เอามาผสมผสานอะไรอีกนิดหน่อยนะครับผมก็ทำให้เป็นรุ่นตัวนี้ออกมาก็คือตัว V4 ข้อดีของมันนะครับผมก็คือมันเป็นท่อกลมแล้วก็เป็น chromoly ด้วยนะครับผมเดี๋ยวด้าน รายละเอียด detail อะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะมาพูดเป็นชิ้นไปเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยที่มันพัฒนาขึ้นมานะครับผมมันพัฒนาเรื่องตัวเบรกขึ้นมา แล้วก็ให้เกียร์ได้เยอะกว่าเดิม เบรกที่ได้ไปก็จะเป็นดิสเบรกละรถพับส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นดิสเบรกนะครับผมดิสเบรกก็แน่นอนอยู่แล้วครับประสิทธิภาพในการเบรกมันก็มีดีขึ้นนะครับผมการเบรกใช้พลังที่นิ้วเนี่ยก็น้อยลงอยู่แล้ว ก็ข้อได้เปรียบของตัวเนี้ยก็คือตัวดิสเบรกนะครับแล้วก็ยังไม่พอตัวเนี้ยพัฒนาจากล้อใหญ่ล้อ 20 เนี่ยให้กลายมาเล็กลง compact ลงนะครับผมเหลือล้อ 16 ล้อ 16 ตัวเนี้ยก็เทียบได้กับตัว Brompton ทั่วไปครับที่มี air throw ของมันอยู่ที่ 349 นะครับ เพราะฉะนั้นยางอะไรต่างๆ คุณสามารถหาของแต่งหาอะไรได้แบบสบายๆ ใช้กับของ Brompton ได้ด้วยนะ แต่ว่าล้อไม่ได้เพราะว่าล้อเป็น disc นะครับผม โอเคครับ มันก็จะแตกต่างกันระหว่าง 20 กับ 16 หลายคนก็ถามมาเหมือนกันว่าผมควรจะเริ่มต้นกับอะไรดี อันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังเฉยๆนะครับผม เพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ใช้รถพับเนาะ แล้วก็ชื่นชอบกับรถพับด้วยถึงตัวจะใหญ่ก็ตาม แต่มันปั่นได้นะ ผมสูง 174 นะครับผม น้ำหนัก 80 นิดๆ ผมก็ปั่นได้นะครับผม สบายมากเลยตัวนี้ ข้อแตกต่างระหว่างรถ 20 กับ 16 นะครับผม ลองพิจารณาดูนะว่าอันไหนอาจจะเหมาะสมกับคุณนะล้อ 16 เนี่ยมันก็ต้องพับได้เล็กกว่าอยู่แล้วนะครับผมก็ สามารถพับถ้าคุณมีรถเก๋งหรือว่าคุณต้องพับตลอดพื้นที่บ้านจำกัดเนี่ยรถ 16 ก็น่าใช้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าการปั่นจริงๆแล้วเนี่ย performance นะ ของตัว 20 เนี่ยจะปั่นออกกำลังกายแบบซีเรียสจริงจังได้ดีกว่า เพราะว่าตัว 20 เนี่ย ล้อมันใหญ่กว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ ผมรู้สึกว่าความคอนของรถอ่ะเขาเรียกว่าหน้าเร็วนะผมจะเรียกง่ายๆนะครับผมคือหน้ามันเร็วกว่าสำหรับล้อ 16 เนี่ยหน้ามันเร็วเพราะล้อมันเล็กนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่อยาก ติดหลังรถไว้หรือว่าเอาไปเที่ยวไหนเอาไปด้วยอะไรต่างๆเนี่ย 16 เป็น option ที่ดีมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้ V4 หรือว่าตัว Gravity ทั้ง 3 แล้วก็ 6 speed ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมล้วนแต่เป็นรถพับ 16 นิ้วที่น่าใช้ทั้งนั้นเลย โอเคครับ เรามาดูด้าน Product Detail ดีกว่าว่าตัวนี้เราจะได้อะไรไปบ้างนะ เริ่มต้นเลยนะครับที่ยางตัวนี้ก็จะได้เป็นของ Kenda ไปขนาด 16 นิ้วนะครับผม 1 3/8 หรือว่า e r t r o อยู่ที่ 349 นะครับผม อย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนแล้วว่า สามารถซื้อของ Brompton ทั่วไปนะครับผมยางดีๆ พวก Schwalbe Kojak อะไรต่างๆ ก็สามารถซื้อแต่งได้ มีตัวเลือกมีอะไรลูกเล่นอะไรให้เยอะนะครับผมยางขอบโคมขอบขาวอะไรก็มีหมดยางตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะสามารถเปลี่ยนเล่นได้เลยนะครับผม Kenda ที่ได้มาก็โอเคใช้ได้อยู่แล้วนะครับผมตัวนี้มาควบคู่กับล้อ16 นิ้วนะครับผมเป็นแบริ่งทั้งหน้าทั้งหลังเลยค่อนข้างลื่นเลยนะครับผมแล้วก็เป็นดิสเบรกด้วยลองฟังเสียงกันดูนะว่าตัวนี้เสียงดีไหม คือมันเป็นรถเล็กแต่ว่าเสียงมันจัดจ้านมากเลยนะครับผมดุมตัวนี้ได้ไปก็ค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะครับผมมาดูกันตัวเฟรมตัวนี้ก็จะเป็นเฟรมแบบเฟรม ท่อกลมนะครับเป็น chromoly หลายคนถามว่า chromoly กับอลูมิเนียมกับคาร์บอนอะไรพวกนี้มันแตกต่างกันยังไงนะ chromoly ก็เป็นอีกหนึ่งวัสดุที่เป็นยอดนิยมของจักรยานเหมือนกันนะครับผมบางคนปั่นแต่ chromoly อย่างเดียวก็มีไม่ยอมไปอลูมิเนียมไม่ยอมไปคาร์บอนไฟเบอร์เพราะว่าเขาชื่นชอบกับความ อะไรดี ความเหนียวนะครับผมแล้วก็ความนุ่มของ chromoly ก็มีหลายคนเหมือนกันลองสังเกตดูนะครับผมคนที่จะทนนะ ก็จะเป็นพวก touring ใช่ไหมครับเฟรมที่ดังๆกันก็ต้องเป็น Surly อะไรต่างๆเนี่ยพวก touring ที่เขาเที่ยวกันรอบโลกเนี่ยส่วนมากเฟรมจะเป็น chromoly หมดเลยเพราะว่ามันปั่นสบายมันนิ่มนะครับผมมันมีการห้อยตัวที่ดีนะแล้วก็ไปเรื่อยๆตามสไตล์ของ chromoly ครับตัวนี้ก็ได้ไปเป็นตัว chromoly นะ ลักษณะการพับอะไรต่างๆก็เป็นการบานพับใหญ่ค่อนข้างมาตรฐานนะครับผมค่อนข้างแข็งแรงเลยตัวนี้แล้วก็ที่ผมสังเกตจากด้านหน้านะตัวล็อกตัวนี้ได้พัฒนาขึ้นมาตรงนี้จะมีระบบการล็อกมาตรงนี้แล้วนะครับผมก็กันพลาดไงอยู่ๆเราเผลอนะครับผมหรือว่าเราอาจจะประกอบไม่ดีก็มันก็จะมีตัวล็อกตัวนี้ให้นะครับผมแล้วก็เฟรมตัวนี้ด้านหลังออกมานะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบเป็นส่วนตัวของมันนะมันจะมีบานพับตรงนี้เอาไว้เสริมความแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ ลงไปข้างล่างเป็นเอกลักษณ์ของเขา สวยสวยมากเลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็แข็งแรงทนทานแน่นอนตัวนี้อยากจะบอกว่ามันแข็งแรงจริงๆนะครับผมบานพับมันเริ่มเลยมันไม่คอนนะ ข้อเสียของตัวนี้ก็คือมันล้อมันเล็กนะครับผมแล้วก็เฟรมมันออกแบบแบบเนี้ยตรง chainstay มันจะงออย่างเงี้ยก็ไม่สามารถใส่ขาตั้งได้ ถ้าอยากได้ขาตั้งนะครับผมก็แนะนำให้ซื้ออย่างเงี้ยเป็นขาตั้งอยู่บ้านนะครับผมถ้าปั่นอยู่ก็สามารถพิงได้นะครับสำหรับเฟรมตัวนี้ มาควบคู่กับหลักอานที่เป็น CNC ยาวถึง 550 มิลนะครับผมก็สูงก็ปั่นได้นะครับ เตี้ยลงมาก็ปั่นได้ก็สามารถปรับได้ง่ายๆด้วยตัว Quick Release ตรงนี้ แล้วก็ข้อดีของรถพับประเภทพวกเนี้ยมันสามารถปรับได้ง่ายๆนะครับผมคุณสามารถเอาแฮนด์ขึ้นหรือลงตรงนี้ก็สามารถขึ้นได้ ก็คือแม่ปั่นนะครับ อยู่ๆพ่อจะมาปั่นด้วย ลูกปั่นด้วยก็สามารถปรับกันได้ง่าย ๆ แบบนี้เลย ต่อมามาดูชุดขับเคลื่อนกันนะครับผมชุดขับเคลื่อนตัวนี้ก็จะได้เป็น1คูณ10 ไปโอ้โหรถพับคันที่เดียวมีตั้ง 10 เกียร์นะครับก็ค่อนข้างใช้ได้เลยตัวนี้ ชุดเกียร์ตรงนี้shifter นะครับผมก็เป็นของ Sensah แล้วก็ตัว ตีนผีหลังก็เป็นของ Sensah เหมือนกันนะครับผมการ engage เข้ามาค่อนข้างเสียงดีมั่นคงนะครับก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวท็อปของเขาแหละของ Sensah ตัวนี้นะครับผม ใช้งานได้ดีปกติเลยนะ แล้วก็ตัว จานหน้าตัวนี้ข้อดีของมันนะครับผมมันได้กระโหลกกลวงละ ก็สามารถซื้อทั่วไปครับ BB91 ก็สามารถเปลี่ยนเล่นของเล่นทั่วไปได้ อยากจะใส่เซรามิกแบริ่งอะไรก็สามารถแต่งได้ แล้วก็ตัวจานตัวเนี้ยก็จะได้เป็น CNC แล้วนะครับผมขนาดถึง 56 ฟัน นะแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับผมก็สามารถแต่งได้ง่าย ๆ เลย หลายคนถามว่าเอ้ยถ้าจานใหญ่ขนาดนี้จะขึ้นเขาได้ไง ก็ง่ายๆครับผมก็มีไอตัวจานใบเนี้ยเปลี่ยนเล่นทั่วไปนะครับผมมีเล็กสุดที่อยู่ในร้านก็มี 39 แล้วก็ใหญ่สุดที่ 60เอ๊น่าจะอยู่แถวนี้นะ ของแต่งมันก็มีทั่วไปตัวนี้ก็สามารถซื้อได้ของไลโปอะไรก็ทำขายเยอะแยะนะครับผมตัวจานตัวนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร บันไดตัวนี้ก็สามารถเป็นบันไดพับเร็วได้ นะครับ ด้านเฟืองหลังคาสเซ็ตก็จะเป็น 10 speed นะครับผมก็ถ้าใครไม่พอก็สามารถไปแต่งได้ในอนาคตนะ เพราะว่าไซส์ของมันมีอยู่ที่ 11 แล้วก็ไปจบที่ 25 นะครับผมแล้วก็ตีนผีของ Sensah ตัวนี้ผมว่าก็สามารถใส่เฟืองใหญ่กว่านี้ได้ไม่มีปัญหานะครับผมเล็กๆน้อยๆโอเคเลย ต่อมาคือด้านเบรกนะครับ เบรกตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปครับผมก็จะเป็นตัวไฮดรอลิกจาก X-Spaek นะครับผมก็มาพร้อมกับจานโรเตอร์ 160 ที่เป็น 2 ชั้นนะครับผมก็ค่อนข้างเบรกดีแล้วก็เบานิ่มมือเลยทีเดียว ตัวนี้คือเบรกเกิน ความแรงของรถแน่นอนนะครับผมเบรกตัวนี้ค่อนข้างดีมากเลย มาพร้อมกับ แฮนด์ที่เป็น บาร์ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็ grip อย่างดีเลย นิ่มนะครับผมแล้วก็มีไอตัวพักฝ่ามือ palm rest อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียว ปรับอะไรก็ง่ายๆนะครับผมข้อต่อก็มาตรฐานเราเคยเห็นกันอยู่แล้วของสำหรับรถพับนะครับผมเบาะที่ให้มาตัวนี้ก็เป็นเบาะเจลจาก Backer นะครับผมก็ค่อนข้างนิ่มดีตัวนี้นะครับก็เริ่มต้นใช้แบบนี้ได้โอเคเลยครับไม่ต้องแต่งอะไรแล้วโอเคครับ2คำถามสำคัญก็คือน้ำหนักมันเท่าไหร่แล้วก็ราคาจริงมันเท่าไหร่นะครับผมเรามาคุยกันเรื่องราคาก่อนราคาตอนเปิดตัวแรกๆเนี่ยราคาอยู่ที่ 10,000 กับ 900 บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาลดลงมาแล้ว Palm Bicycle ก็จัดโปรด้วย คันนี้ราคาเพียง 9,900 บาทนะครับผมราคาไม่ถึง 10,000 บาทสามารถสั่งซื้อได้เลยใน Shopee สามารถเลือกได้เลยนะครับผมมีอยู่4สีให้เลือกตามนี้เลย ส่วนน้ำหนักนะครับผมมันเป็นหนึ่งในรถพับที่มีน้ำหนักน้อยมากเลยคันนี้น่าจะอยู่11โลกว่านะผมมีตรงนี้นะครับผมเป็นสีดำที่อยู่ข้างๆเนี่ย พับไว้เรียบร้อยแล้วถ้ามันพับแล้วมันก็จะเล็กแค่นี้เองนะครับผม งั้นเรามาชั่งน้ำหนักไอตัวพับแล้วดีกว่าว่าน้ำหนักมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับชั่งจริงสภาพนะครับ เดิมๆพร้อมทั้งบันไดทั้งหมดนะเรามาชั่งจริงกันว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่นะ น้ำหนักที่ชั่งออกมานะครับก็ 11.51 ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรถพับที่เบามากนะครับผมแล้วก็เป็นเฟรมโครโมลี่แบบนี้ด้วยก็ถือว่าทนทานแล้วก็น้ำหนักเบาราคาประหยัดมากใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผมพับไว้หลังรถเอาไปเที่ยวไหนก็ได้ก็มีความสุขดีในการท่องเที่ยวของเราเนาะ โอเคครับลากันไปก่อนครับถ้าชอบสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อใน Shopee ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะโทรหาผมหรือว่าจะไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับผมตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะก็ขอลากันไปก่อนครับขอฝาก Backer V4 ไว้อีกรุ่นหนึ่งนะก็ของดีราคาประหยัดนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับผมจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทาง Palm Bicycle แล้วก็จักรยานดีๆราคาประหยัดประหยัด น่ารักน่ารักแบบเนี้ยผมก็จะหามาให้อีกครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ